วันนี้มาออกกำลังกายวันที่สามแล้วนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ วันที่สามเราก็จะท่านี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตัวนี้จะได้ขานะคะ ขาสะโพกนะคะ แล้วก็ได้ตรง ตรงนี้นิดนึงนะคะ หน้าท้องนิดนึง วันนี้วันที่สามแล้วค่ะทุกคน วันนี้วันที่สามตอนเช้านะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่านี้เมื่อยมากๆค่ะทุกคน จะบอกว่าเมื่อยมากๆ โดนมากๆเลยนะคะ สะโพกนี่คือแบบเต็มๆนะคะ อ่า ด้านหน้าบ้างนะคะ กล้องจับหน้านะคะ ถ้าไม่มีหน้าแบบกล้องเขาจะมืด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห โดนมากๆเลยนะคะทุกคน วันที่สามแล้วสู้ๆเป็นกำลังใจให้ออเรนจ์ด้วยนะคะ มาฝั่งนี้มั่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำแบบนี้นะคะ ถ้ามีเวลาก็สัก สามสิบนาที ถ้ามีเวลาเยอะๆก็หนึ่งชั่วโมงได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวันที่สามตอนเช้านะคะ ของเช้าวัน เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันนี้วันอังคารนะคะ ปกติจะออกตอนเย็นวันนี้ ตอนเย็นไม่ว่างนะคะ ก็ทำงานเนาะ ทำงานไม่ว่างเราก็ตอนเย็นเราไม่ว่างเราก็มาช่วงเช้านะคะ ตอนเช้าก็ยังไม่ได้กินข้าว หน้าท้องก็จะประมาณนี้ แต่ถ้ากินข้าวก็จะประมาณหนึ่ง ลองเขมวดูสิ มันได้แต่ตรงเนี้ย ถ้าเขมวมันได้แต่ตรงเนี้ย แต่ตรงนี้ก็ยังป่องตรงหมาน้อยนะคะ เพราะว่าออเรนจ์มีปัญหาตรงนี้ บ๊ายบาย